สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ
คุณณัฐวัฒน์ตลาดวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตลาดวันนี้ก็ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ 9.66 ครับ
เพราะอะไรครับ
1207 นะครับ
ทำไมอยู่ดีๆตลาดมีการซื้อขายขึ้นมาจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะครับ
อ๋อไม่ได้อยู่ดีๆนะครับมันขึ้นมาเองเลยครับ มันไม่ได้อยู่ดีๆนะครับ
อ๋อมี คือข่าวดีเหรอครับหรือว่านักลงทุนมีความมั่นใจหรือยังไงฮะ
คือไอ้เมื่อวันพฤหัสเนี่ยเราตลาดเราติดลบตลาด
ครับผม
ค่ะ
ยุโรปติดลบนะครับ
ครับ
แล้วก็วันศุกร์เนี่ยตลาดยุโรปก็บวกนี่บวกเป็น 2% 3% ทั้งหมดเลยนะครับ
บวกแรงเลยนะ
อ๋อครับ
บวกแรงเลยครับ
ของเราไม่แรงใช่ไหม
ของเราเนี่ยวันของเขา ติดลบวันพฤหัสใช่ไหมครับมันจะกระทบเราวันศุกร์
ค่ะ ค่ะ
วันศุกร์ก็ลงไป10กว่าจุดนะครับแล้วก็ rebound กลับมา
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็น rebound ใช่ไหมคะ
ฮะไม่ฮะวันศุกร์ rebound กลับพอวันจันทร์เนี่ยพอคืนวันศุกร์เนี่ยทางยุโรปก็บวก 4% เราก็เลยบวกตามครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาไปไหนก็ตามไปกับเขาด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับเราก็เป็นลักษณะนี้มาระยะหนึ่งแล้วครับ
ไม่นอกคอกไม่แตกแถว อ๋อไปกับตลาดโลกเขาด้วย
ก็ไปกันตลาดโลกครับเขาลงเราก็ลงด้วยแต่ว่าเราเวลาลงเราจะลงไม่ค่อยแรง
อ๋อตอนนี้เราก็ยังถือว่าปรับตามตัวตามเขาอยู่ไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
มันเป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วครับ มันเป็นอย่างนี้มาตลอดครับเราตลาดทุนตลาดเงินตลาดทุนนี่มันจะเคลื่อนไหวไปตาม
แล้ว
ภาวะเศรษฐกิจภาวะความคาดหวังในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วแนวโน้มในอาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ทีนี้จะขึ้นที่หนึ่งจะขึ้นทดสอบ1220ครับ
1220 นะคะ
อืม
ครับ
ค่ะก็เหลือ
ต้องมันจะลงก่อนไหมฮะหรือว่าขึ้นไปทีเดียวเลย
จะมีพักเป็นช่วงๆในระหว่างเทรดอยู่แล้วครับ
อืม
เช่นอย่างเมื่อเช้าเนี่ยครับขึ้นไป8จุดลงมา4จุด ลงมาบวก4จุดนะครับบวก8บวก4ขึ้นมาเป็นบวก9มันจะเป็นอย่างนี้ในชั่วโมงเทรดเป็น5 อาทิตย์แล้วครับ
อืม
อันนี้คุณณัฐวัฒน์มองว่าเป็นแนวโน้มขึ้นหรือยังครับ
เป็นแนวโน้มจริงๆระยะยาวนี่ยังเป็นแนวโน้มอยู่ครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเราก็มีผลกระทบจากต่างประเทศผสมมาบ้าง
ค่ะ
แต่โดยรวมๆแล้ว
อืม
เป็นแนวโน้มขึ้นครับ
อืม ถ้าเป็นแนวโน้มขึ้นกลยุทธ์เป็นยังไงคะ
ลงแรงๆซื้อครับ
ลงแรงๆซื้อค่ะ
ครับจำไว้นะครับลงแรงๆไม่ต้องกลัวนะครับซื้อไปเลย
ตอนนี้ลงแรงๆบ้างหรือยังคะสถานการณ์ที่เห็น
ลงมาเมื่อประมาณสักต้นสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
หรือปลายสัปดาห์ที่แล้วที่มาลงมาประมาณ118 1170นะ
ค่ะ
เราก็ซื้อครับ
แต่หุ้นที่
วันศุกร์ลงมา-12ก็ซื้อครับอย่าไปคิดอะไรมากครับซื้อไป
คุณ ตอนที่คุณณัฐวัฒน์แนะนำเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วปตท.ยืนที่ซัดเข้าไปคือ325กับ326
ครับ
ตัวนี้เรากะยังไงขึ้นไปเท่าไหร่ถึงจะขายสำหรับปตท.คะ
แนวต้านอยู่330นะครับข้ามได้ก็340ครับ
อ๋อก็เป็นแนวต้านเดิมที่ได้มีการพูดคุย
เป็นแนวใช่ครับเป็นแนวต้านเป็นระยะระยะเนี่ยครับคือขึ้นไม่ได้เขาก็จะถอยลงมามันเป็นช่วงปรับฐานของตลาด
ค่ะ ค่ะ อืม
ไอ้ช่วงนี้เขาเรียกช่วงปรับฐานนะครับ
ค่ะ
พอจบจากการปรับฐานครับก็จะเลือกว่าจะขึ้นแรงหรือจะลงแรง
อ๋อ แต่ในมุมของคุณณัฐวัฒน์นะคะในช่วงปรับฐาน
เราเลือกขึ้นเราเลือกขึ้นอยู่เราเลือกขึ้น
เลือกที่จะขึ้นใช่ไหมคะ
เราเลือกขึ้น
อ๋อถ้างั้นคนที่มีเงินอยู่ตอนนี้รอจังหวะแบบไหนคะ
รอจังหวะลงแรงๆแล้วค่อยซื้อครับ
อืม
อันนี้ตอนนี้มันซื้อไม่ได้เพราะว่าไอ้คนที่เขาซื้อ1170
ลงแรงๆ ค่ะมันขึ้นมา
1180เขาก็ดูขายอยู่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ลงแรงๆที่ลงนี้คือแนวรับเท่าไหร่คะ
แนวเดี๋ยวตอนลงแล้วค่อยหาแนวรับก็ได้ครับ
โอเคโอเคตอนนี้หาแนวทางออกก่อนตอนนี้จะออกกันยังไงนะคะ
ตอนนี้หาแนวต้านก่อนดีไหมครับ มันกำลังขึ้นอยู่ไปหาแนวรับทำไมล่ะ
<laughs> เออใช่ใช่ค่ะ
มันกำลังขึ้นอยู่จะขายตรงไหนเดี๋ยวไปหารับทำไมล่ะต้องรับมาแล้ว
แหม เผื่อบริหารความเสี่ยงไง
ถูกไหม แล้วก็บอกว่าถ้าไม่รับทำไงผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันพี่ไม่รับอ่ะ
<laughs> ค่ะคุณธีรันว่าไงต่อ
ถ้างั้นจังหวะอย่างนี้นักลงทุนที่ยังไม่มีอะไรในพอร์ตเราควรทำยังไงดีครับเก็บ
ทำใจเลยครับ
อ๋อ
ทำใจเลยครับเวลาเขาลงกันไม่ได้ซื้อได้ต้องทำใจเลย
อ๋อค่ะแต่ท่าน
เวลาถ้าจะเล่นในจังหวะแบบนี้ถ้าไม่เคยเขาเรียกนักเก็งกำไรนะจังหวะแบบนี้
ค่ะค่ะ
ถ้านักเก็งกำไรก็ต้องเตรียมจุด stop loss จุดอะไรไว้ถ้ามันเกิดผิดทาง
ค่ะ อ๋อค่ะ ถ้ามองว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นบริเวณประมาณตอนนี้นะคะ1208ใช่ไหมคะบริเวณ
ตอนนี้ณ
ครับผม
ขณะนี้นะ
ค่ะ
แต่เราคิดว่าน่าจะขึ้นทดสอบ1220ได้
ก็เตรียมขายณระดับนั้น
เพียงแต่ว่าถ้าคนอยากจะเล่นเมื่อกี้น้องก็ถามว่าถ้าไม่มีทำไงก็เหลือเป็นการเล่นเก็งกำไร
ค่ะค่ะมีตัวไหมคะ
มีตัวไหมล่ะ น่าจะต้องเป็นหุ้นใหญ่แล้วนะ
เช่น
น่าจะเป็นพวก IVL พวก PTTGC พอมีเก็บเล่นอยู่ประมาณสัก 3-5% นะประมาณนั้น
อ๋อพวกปิโตใช่ไหมคะ น่าจะได้ 3-5% นะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ ตอนนี้ IVL ก็
แต่ต้องเข้าใจว่าเราต้นทุนต่ำได้ต้นทุนสูงกว่าเขานะครับต้องระวังนะครับเวลาเข้าเล่น
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ครับ
พอได้หน่อยก็เพ่นกันหมดเลยเนาะ
มาเล่นไวหน่อยครับสไตล์เขาเรียกว่าเล่นเก็งกำไร
ค่ะ กลุ่มปิโตรนะคะสำหรับพี่เปียกในสัปดาห์นี้
น่าจะเป็นปิโตครับรอบนี้น่าจะทำทางได้ดีครับพวกโรงกลั่นด้วยนะครับโรงกลั่น
ท็
อ๋อ
กับปิโตครับน่าจะเป็นเป้าใหม่
อปถ้ามีต้นทุนเท่าไหร่ตอนนี้ ยืนที่บริเวณ 62.25 บาทถ้ามีต้นทุน60แล้วคะ
60ดูเวลาดูขายดูงี้นะครับถ้ามัน ไม่เขาเรียกว่ามันขึ้นไปสักพักเริ่มมีแรงขายหนักๆก็ขายตามได้เลย
อ๋อค่ะค่ะ
แนวต้านจากผ่าน62ได้ก็คือ64ครับ
อ๋อค่ะดู ถ้ายืน62ได้ก็ไป64นะคะ
ใช่ครับมันจะเป็นชั้นๆไปครับ
อืมอืมค่ะค่ะ
แรงขายหนักๆนี่คือดูจาก volume แล้วก็ราคาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมอืมค่ะค่ะ
ถ้ามันมีเราจะเห็นครับถ้าเรานั่งเฝ้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแรงขายอัดลงมา 2-3 ช่อง rebound กลับไม่พ้นเริ่มมีวางขายหนาๆอย่างนี้เรียกว่าแรงขายหนัก
ค่ะ
อืมครับผม
ถ้าเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยเขาจะเคาะขยับขึ้นเรื่อยๆครับ high มันจะทำเรื่อยๆอย่างนี้ถือว่ามีแรงซื้ออยู่เราก็โฮไว้ก่อน
อืม
ยังไม่ขาย
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรคะสำหรับตลาดสัปดาห์นี้ที่ต้องระวังค่ะ
มันจะเกิดที่ต่างประเทศแล้วซึ่งบางทีเดายากเหมือนกันนะ
อ๋อใช่อาจจะปุ๊บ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 ลงพรวดเดียว
มันอาจจะคืนนี้อาจจะมีปัญหาก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าจำไว้ว่ามีปัญหาเมื่อไหร่เป็นจังหวะซื้อของคนที่ไม่มีหุ้นตอนนี้นะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะพี่เปี๊ยกขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสั้นๆ